สวัสดีครับ ชาวชะตาราศีพิจิก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ หรือช่วงคนที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม หรือผูกลัคนาแล้ว ดวงชะตาสถิตที่ราศีพิจิก เดือนนี้ถือเป็นดวงเดือนที่เปลี่ยนแปลงของดวงนะครับของชาวราศีพิจิก เนื่องจากมีการโยกย้ายของดาวใหญ่ถึงสามดวงในเดือนพฤษภาคมนี้ได้แก่ราหูเสาร์พฤหัส ซึ่งชัดเจนฮะมีผลต่อดวงชะตาแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องการลงทุนงานใหม่ และความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ มาดูกัน การงานการเงินนะครับ ดาวราหู เจ้าเรือนภพพันธุ ซึ่งมีความหมายเรื่องบ้านรถที่ดินมรดกความมั่นคงในชีวิตความสัมพันธ์ในครอบครัว เดือนนี้โคจรอยู่ในตำแหน่ง ของเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคง ดาวมีกำลังมั่นคงแข็งแรงส่งผลให้มีเกณฑ์ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ หรือมีการต่อเติมปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มันดีขึ้น และยังสัมพันธ์กับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โดยตรง โดยถือว่าเป็นช่วงที่มีจังหวะที่ดี ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือบ้านเรือนนะ มาดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนภพของสหัชชะเพื่อนร่วมงานการติดต่อ การเดินทางระยะสั้นการสื่อสาร ความคิดใหม่ๆ ไอเดียบรรเจิด โคจรเข้าสู่ภพปุตตะ แต่ได้ตำแหน่งเป็นห้าแก่ลัคนาก็เรียกว่าตำแหน่งพินทุบาทนะ ถือว่าเป็นตำแหน่งเสีย หมายความว่าแผนงานหรือนโยบายใหม่อาจจะไม่ราบรื่น โดยเฉพาะธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นอาจจะเจอกับอุปสรรค และในส่วนของความลับ ความลับในอดีตอาจจะถูกเปิดเผยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะสร้างผลกระทบทางตรงและทางอ้อม เช่น ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ หรือทำให้ต้องแก้ปัญหาที่มันซ้ำซ้อนนะครับ ปุตตะในภพนี้นะครับ คุณอย่าไปไว้ใจอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆนะครับ บางทีเขาอาจจะมาด้วยผลประโยชน์อันหอมหวานเพื่อความสบาย ก็อันนี้ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับ มาดูดาวพฤหัสครับ ดาวแห่งโชคลาภและการเงิน ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ซึ่งหมายความว่าความคิดความสร้างสรรค์การลงทุนใหม่ ลูกหลาน การเริ่มต้นสิ่งใหม่ และความเสี่ยงโชค โคจรเข้าสู่ภพมรณะ ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์เรียกว่ากดุมภะมรณะ คือการเงินเนี่ยมีความกดดัน การเงินถูกกดดัน การใช้แรงเกินตัว ต้องระวังการลงทุนที่มีไม่ผ่านการวิเคราะห์ให้ดี แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มีบวกมีลบเนาะ รายได้ แต่ในทางกลับกันในรายได้ที่มาจากต่างประเทศ งานตลาด งานปล่อยเช่าห้องพัก งานอสังหา ยังให้ผลดี โดยเฉพาะในเชิงระยะยาว บางคนอาจจะมีไปจับในเรื่องของนายหน้าค้าที่ดิน นายหน้าค้าเช่าห้อง มันมีหลายรูปแบบอะครับ มันก็จะ ดีทางด้านนี้ สิ่งต้องระวังนะครับ ความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหรือหัวหน้างาน อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในช่วงนี้ หรือมีการใส่ร้ายป้ายสีเรานะครับ จึงต้องรักษาน้ำใจต่างๆไว้กับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องบริวารที่เป็นเด็ก หรือ เพื่อนฝูงก็ตามแต่ นะ ตรงนี้ควรใช้ความอดทนอดกลั้นเข้าไว้นะครับ อย่าเอาใจห่างผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ช่วงนี้ลดความเก่งลงมานิดนึง แต่หลังวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ภพสุภะมีจังหวะที่สอง ที่ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรลงมา เก็บเกี่ยวในเรื่องของความสำเร็จความเจริญการเดินทางไกลการต่างประเทศและแรงอุปถัมภ์ซึ่งจะส่งผลดีต่อการลงทุนที่ได้เริ่มไว้โดยเฉพาะงานต่างประเทศหรือการลงทุนระยะยาวมันจะให้ผลเป็นรูปธรรมเกิดกับผลกำไรชัดเจนในจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่เก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้อย่างชื่นใจแต่ต้องทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะ เหมือนกับยกตัวอย่างนะเช่น การเล่นหุ้นแล้วมันติดดอยอยู่ อาจจะ มีการขยับเขยื้อนที่เป็นผลกำไรทำให้เราได้กำไรหรือ การค้าการขาย การทำเทคโนโลยีนายหน้าไม่ว่าจะเป็นนายหน้า Shopee นายหน้า TikTok ที่เราทำมาแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย หลังวันที่สองตุลาคม จะมีการขยับของดาวพฤหัสเข้าสู่ภพสุภะ ซึ่ง รุ่งโรจน์มีเกณฑ์ขายดีมีเกณฑ์สำเร็จ นะครับเป็นผลตอบแทนได้อย่างชื่นใจ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกเนี่ย ดาวอังคาร เป็นตำแหน่งนิจและเคลื่อนที่แบบมนมันหมายถึงอย่างไรหมายถึง ช้าหน่วงพลังลดต่ำทำให้รู้สึกเหนื่อยหมดแรงหมดกำลังใจหงุดหงิดง่ายเก็บตัวไม่อยากพบปะผู้คนและอาจรู้สึกว่าปัญหามาจากคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนข้างบ้าน เพื่อนร่วมงานอย่างไรก็ตามนะครับอย่าเพิ่งท้อเพราะหลังจากวันที่หกมิถุนายนสองพันหกสิบแปดเป็นต้นไปเนี่ยดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของท่านจะกลับมาเดินหน้าส่งผลให้แรงใจความมั่นใจและพลังในการสู้ชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ลงมือไว้ ก็จะเริ่มเห็นผล ความพยายามนะครับจะสำเร็จเป็นรูปธรรมได้ ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงดี คนที่มีคู่นะแต่มันจะมั่นคงดีก็คือคู่ครองเนี่ยต้องเป็นในรูปแบบของความเป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจให้กันนะต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มีบางช่วงเหนื่อยเครียดแทบอยากจะ เลิก แต่มันจะผ่านไปด้วยความเข้าใจและแบ่งเบาภาระกันถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่มีการเบื่อก่อนนะคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักแบบไม่ราบรื่นในตอนต้นมันจะเริ่มจากความขัดแย้งทะเลาะหรือไม่ชอบหน้ากันแต่ในเมื่อใช้เวลาได้เรียนรู้กันนะจะเปลี่ยนความผูกพัน แบบเพื่อนที่แน่นแฟ้นและพัฒนาเป็นความรักในภายหลังได้ที่จะเจอคู่ที่เด็กกว่า นะครับอายุน้อยกว่า หน้าเด็กกว่าประมาณนี้แต่ก็ ต้องเอาใจสูงเนาะ จะเจอจากการเดินทางไปใกล้ๆเนี่ย ประมาณนั้นสุขภาพนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของมีคมมีดบาด สากตำมือ การผ่าตัดเฉียบพลันโดยเฉพาะลำไส้ช่องท้องอวัยวะภายใน แนะนำให้แก้เคล็ดด้วยการทำประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุไว้ เผื่อเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน อาจจะเจอแบบพวกของมีคมของมากระทบกระทั่งบาดมือบาดไหล่ หรือไม่ก็เตะของมีคมให้ระวังไว้นะครับ ในตรงนี้ ก็ ไปวัดเจ้าอามก็ได้ครับ ไม่สบายใจไปวัดเจ้าอาม ไปวัดพนัญเชิง ไปวัดสตือ ไปขอพรองค์พระองค์เทพนะครับ ก็ จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่เป็นทุกข์กายทุกข์ใจได้ ถวายสังฆทาน แต่ซื้อไปเองนะครับ น้ำนมใบมีด ที่ใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นของกลาง หมายความว่าที่วัดหรือพระเนี่ยใช้ร่วมกันได้ ไม่ได้หิ้วเข้ากุฏิ คนใดคนหนึ่ง หลอดไฟก็ได้ น้ำมันพืชก็ได้นะครับ ก็ไปถวายเพื่อความสบายใจ นะ แล้วก็การไถ่ชีวิตสัตว์ปลาหน้าเขียงก็ก็สบายใจ ก็ลองทำกันดู ยังไงขอฝากด้วยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ คนเราล้มแต่ไม่ล้มตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ